เกือบแย่แล้วไม่รอ
เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ พอดีว่าคุณมาช่วยฉันไว้ได้ทัน ป่านนี้ฉันคงแย่แน่ๆเลย
ดีนะ ที่ฉันเองมังนารา ผ่านมาเห็นเข้าพอดี ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ เจ้าเอง เจ้าชื่ออะไรหรือ
ฉันน่ะเหรอ ฉันชื่อว่าตองสาจ้ะ
ถ้าไม่อย่างนั้น ตองสาจะต้องถูกมันข่มเหงรังแกแน่ ถามอะไรหน่อยสิ
ว่าไงล่ะจ๊ะ
ตองสา
จ้ะ
ตั้งแต่เป็นผู้หญิงมา เปลี่ยนมาเป็นชาย ครั้งแรกที่ได้เจอผู้หญิงสวย จะมีเมียแล้วจ้ะ
พูดกับใครล่ะจ๊ะ
ฉันพูดกับแม่ซื้อจ้ะ
โตป่านนี้แล้วยังมีแม่ซื้ออีกเหรอ
ถามได้หน่อยตองสา
ว่าไงล่ะจ๊ะ
เจ้ามีแฟนมีคนรักหรือยัง
ถามตรงๆนี้เลยเหรอ
นี่แหละกลางป่าเขาลำเนาไพรแบบเนี้ย ต้นไม้ใบหญ้าจะได้เป็นพยานว่าข้าพเจ้ามังนารา ถามเจ้าด้วยใจจริง
ฉันน่ะ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีแฟน
ยังไม่เคยมีแฟน
จ้ะ
สาธุพ่อไอ้นั่นสาธุแม่ไอ้นี่สาธุปู่ไอ้นั่นตอนเนี้ยผู้หญิงตองสาเขายังไม่มีแฟนฉันมังนาราก็มีหวังใช่ไหมจ๊ะขอบคุณจ้ะ
อย่าบอกนะว่าคุยกับแม่ซื้อน่ะ
แม่ซื้อจ้ะ
โตป่านนี้แล้วยังจะมีแม่ซื้ออยู่อีกเหรอ
จีบได้ไหม
แหมพูดขนาดนี้แล้ว ถ้าไม่รังเกียจคนอย่างฉัน ฉันก็ไม่ปฏิเสธหรอกจ้ะ
แม่สวยเสียจริง หญิงจ๋า จ้องหน้าอยู่นานเพ้อพร่ำรำพัน หนักหนา
ปากหวานจังลายไม่อายรา
พี่เผยว่าจะใช่มายอเจ้า
เจ้าชู้จริงๆพี่เอ๋ย
ไม่เคยหลอกใคร
สาบานได้ไหมกับสาว
สาบานได้เล ย ไม่เคยสักคราว
น้องกลัวฟันฝ่ามาเจ้าของมา
ไม่มี หรอกน้อง รับรองแน่นอน เชื่อคำพี่วอน พี่ว่า
กลัวสร้างมนทินกลัวสิ้นสะเธอ กลัวพี่จากลา กลัวน้ำตาล่วง
ขอหอมสักทีแค่หอม ไม่ยอมห่างหาย
ไม่ให้ไม่ให้ น้องห่วง
แก้มน้องขาวดี ไม่มีด่างดวง
แล้วยายมาทวงให้หอม สักที
ตองสา
จ๊ะ
จะรังเกียจพี่ มังนาราไหม ถ้าพี่อยากจะบอกว่า พี่อยากจะรับเจ้า มาเป็นนางใจ มาเป็นแม่บ้านแม่เรือน ให้กับไอ้มังนาราผู้นี้ จะมีเมียแล้วนะ
ดูสิ นี่ฉันน่ะต้องถามเธอมากกว่า ว่าเธอจะรังเกียจคนอย่างฉันหรือเปล่า
ไม่มี หรอกน้อง รับรองแน่นอน เชื่อคำพี่วอนพี่ว่า
กลัวสร้างมนทินกลัวสิ้นสะเธอ กลัวพี่จากลา กลัวน้ำตาล่วง
ขอหอมสักทีแค่หอม ไม่ยอมห่างหาย
ไม่ให้ไม่ให้ น้องห่วง
แก้มน้องขาวดี ไม่มีด่างดวง
แล้วยายมาทวงให้หอม สองที โอ้ อะไรเนี่ย
อ้าว ก็เมื่อกี้ตองสาบอกไม่ใช่หรือ ให้หอมตั้งสองที
พูดเล่นเฉยๆหรอก
เมื่อกี้ทีเดียวเอง
เอาจริงเลยนะ แหมเป็นผู้ชายให้เกียรติผู้หญิงอย่างฉันบ้างสิ
ให้เกียรติก็ได้จ้ะ จากนี้สืบไป ถ้าเจ้าไม่รังเกียจพี่ณสถานที่แห่งนี้ มันไม่เหมาะไม่ควร ที่เจ้าจะอยู่เพียงลำพังคนเดียวอีกต่อไป เดี๋ยวจะมีใครที่ไหนอีกมากมายก็ไม่รู้ จะมาข่มเหงรังแกเจ้าได้อีก ในเมื่อพี่มังนารา รับปาก จะให้เจ้าเป็นนางกลางใจพี่ก็จะขอดูแลเจ้า เดินทางตามพี่ไปเข้าสู่แผ่นดินตองอู พี่จะพาเจ้าไปกราบบาทพระองค์ท่าน แล้วก็ให้เจ้านั้นอยู่ในความดูแลปลอดภัย แล้วพี่จะไปทำงานราชการเสียให้เสร็จ พี่จะกลับมารับเจ้า เป็นคู่แต่งงาน อยู่กินให้ถูกต้องตามประเพณี
พูดจริงหรือเปล่า
พี่พูดจริง สัญญาสาบานเลย
พูดแล้วเนี่ยห้ามคืนคำนะ แล้วก็อีกอย่างถ้าสมมติฉันมีอะไรนะ เธอห้ามนอกใจฉันห้ามเปลี่ยนใจจากฉันต้องอยู่กับฉันนะ
สาบานต่อแม่ไอ้นั่น แม่ไอ้นู่น แม่ไอ้นี่
ขยันสาบานจริงๆเลย
ฉันมังนารา
รีบไปดีกว่า
จะไม่มีใคร นอกจาก ตองสาคนเดียวจ้ะ
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ โอ้โห
สู้เราไม่ได้หรอกคู่เราอย่ามีลูกนะถ้าลูกออกมาน่าจะยับเป็นผ้าพีชเลยล่ะลูกแก่ทั้งคู่
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่โอ้โห
สมกันมากเลยอะ
พี่ไม่เคยมีความสุขแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลย
คิงคองประโยคเลย
หม่อมฉันก็เช่นกันเพคะ
ลมเลี้ยวปลิวหาปรารถนาคู่ใจ ชมห้วยละหานยามบัวบานแกว่งไกว ต้องตราหอมถึงตาถึงใจ เกสรบัวตรอมหอมยั่วยวนไม่คลาย เฝ้าคอยคิดไปอยากจะได้บัวชม เอื้อมมือไปคว้า ปรารถนาดอมดม ถ้าบุญพี่สม คงได้ชมบัวบาน
บัวน้อยลอยน้ำกีบัวการลอดตาพมรซ่อนหา
ติดมาด้วย
อีกไม่ช้า บัวบาน
น้องฉัน
คงหมดหวัง
สวยสวยเหมือนกันเลย
บานสะพรั่งอยู่นาน เกสรบัวโสมแล้วลวงจมลำธารพมรก็พันไม่หัน มาชม
จมูก
ปล่อยตัวอดโอยบัวลอยตอมตอมถ้าบุญเราสมคงได้ชมบัวบาน
ติด
มาเร็วเร็วสิ
เรียกทำไม
มานี่จะบอกให้ฟัง
มาแล้วทูลหัวโอ้พ่อบัวใบบัง
พี่เกลียดชังน้องพมรหลายใจ รักจำแรงโท มาแรงอะไร ถ้าพี่เปลี่ยนไป ดังใจพมร จะอยู่ไปใหญ่ พี่คงตายแน่นอน ใครถึงเกสรพี่จะช้อน มาชม
มาเร็วเร็วสิ มานี่จะบอกให้ฟัง
มาแล้ว ทูลหัวโอ้แม่บัวบางใบ
โปรดจงฟังแล้วจงตั้งอารมณ์ บัวจะช้ำหรือว่างามน่าชม ต้องรอพี่ลมเชื่อลมลิ้นพมรถ้าหากวันไหนสิ้นเสียดายเกสรหมดรักรุ่มร้อนจะส่งบัวย้อนคืนตม
แหมเปรียบเปรยเปรียบเปรยเปรียบ
มาเร็วเร็วสิ
ไม่ไปแอค
เปรย
มานี่จะบอกให้ฟัง
มาแล้วทูลหัวโอ้พ่อบัวบังใบ
พี่เกลียดชังน้องพมรหลายใจ รักจำแรงโทมาแรงอะไร ถ้าพี่เปลี่ยนไป ดังใจพมร จะอยู่ไปใหญ่ พี่คงตายแน่นอนใครทิ้งเกสรพี่จะช้อนมาชม
มาเร็วเร็วสิ มานี่จะบอกให้ฟัง
มาแล้วค่ะ มาแล้วทูลหัวโอ้แม่บัวบางใบ
โปรดจงฟังแล้วจงตั้งอารมณ์ บัวจะช้ำหรือว่างามน่าชมต้องรอพี่ลมเชื่อลมลิ้นพมรถ้าหากวันไหนสิ้นเสียดายเกสรหมดรักรุ่มร้อน จะส่งบัวย้อนคืนตม
<coughs> อยู่หลายคนอยู่หลายคน
อายเขาบ้างสิเพคะ
ไม่คิดจะทำอะไรฉันมั่งเลยเหรอแก
ไม่ไหวไม่มีแรง เฮ้ย
อุ้ย
ไหน
โลกนี้ช่างศิวิไลนัก
มาใหม่แล้ว <coughs> มีคนมา <coughs> มีคนมาไหมครับ
ขอเดชะอาจยาถ้วยพ้นเกล้า เกล้ากระหม่อมชั้นขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านและพระพุทธเจ้าค่ะ
มีความสุขเถอะ
อ้าว อ้าว
อ้าวไม่สนใจอะไรเลย
อ้าว พระองค์
พระองค์ท่านเพคะ
คือ
ว่าไงจ๊ะจันจิรา
<laughs> สักครู่สักครู่
ตอนนี้หม่อมฉันรู้แล้ว รู้ซึ่งความจริง ว่าเสด็จพี่นั้น ไม่ได้เป็นคนฆ่าพ่อขุนด่านเมงราย หม่อมฉันรู้ซึ่งแล้วในน้ำพระทัยของพระองค์ท่าน หม่อมฉันอยากจะถามพระองค์ท่านเพคะ
เจ้าจะถามอะไร
พระองค์ท่านตะกองดาว รักหม่อมฉันจันจิราไหมเพคะ
พี่รักเจ้ามากที่สุด มากจนไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบกับอะไรได้เลย
ถ้าพระองค์ท่านรักหม่อมฉัน หม่อมฉันอยากจะขอสัญญาสัก3 ข้อจะให้หม่อมฉันได้ไหมเพคะ
พี่ยินดีให้น้องทุกสิ่งทุกอย่าง
ข้อแรก หม่อมฉัน อยากจะให้พระองค์ท่าน รักหม่อมฉันแค่ไหน ก็รักญาติและพี่น้องของหม่อมฉันเช่นกัน
ขวัญมิ่งของพี่ รักเจ้าถึงเพียงนี้ ต่อให้เจ้ามีญาติพี่น้องสักร้อยคนพันคน พี่จะรักให้หมดทุกคนเลย
ข้อที่2หม่อมฉันจันจิรา เป็นคนตองอูประเทศ หม่อมฉันอยากจะให้ มันนาเล กับตองอู
ฝากไว้ด้วย
นั้นเป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน ขอให้ปองดองกันได้ไหมเพคะ
พี่ก็อยากให้มันเป็นเช่นนั้น ในเมื่อมีเจ้าเป็นแม่เมืองแห่งมันนาเร ต่อไปในภายภาคหน้า ตองอูกับมันนาเร ก็จะต้องเป็นบ้านพี่เมืองน้อง
ส่วนข้อที่3ข้อสุดท้าย นั้นเป็นเรื่องสำคัญ หม่อมฉันอยากจะขอให้ พระองค์ท่าน เลิกจับดาบวางทวนเลิกทำศึกทำสงครามเพคะ หม่อมฉันขอนะเพคะ
และถ้าหากว่ามีศึกมีสงคราม เกิดขึ้นกับมันนาเร จะให้พี่เอามือเปล่าไปสู้รบปรบมือกับเขาอย่างนั้นเหรอ
ศึกสงครามเกิดขึ้นได้ ใช่ว่าจะมีแต่การรุนแรง มีหนทางอื่น ที่จะทำให้ศึกสงครามนั้นสงบสุขลงได้เพคะ
พี่จะพยายามหลีกเลี่ยงการสู้รบปรบมือ พี่จะเป็นพันธมิตรกับทุกหัวมุมเมือง พี่จะไม่แตะต้องดาบทวน เพื่อเจ้าจันจิลา
ขอบพระทัยเพคะ
ไป
อือหื
ไอตัวลุงลังมาแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มึงนี่มันนั่งเกะกะขวางทางเลย
ไอ้สองทรราชมาอีกแล้ว
กูเดินมาไม่เห็นหรือไงเนี่ยมึงนั่งอยู่กูเดินมาทำไมไม่มอง
ใครจะมีตาหลังล่ะ
เห็นนะ
หัดเกรงใจคนเขาเดินมั่ง
เห็นนะเห็นอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเองสองตัวเนี่ยต้องขึ้นขนาดนี้เลยเหรอทางนี้เดินไม่พอ
ทางนั้นเป็นรอยของพระองค์ท่านเดินทางกูจะไปเดินเหยียบ
ตามรอยไม่ได้ตามรอยไม่ได้
ซ้ำรอยไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวจะไปเหยียบรอยพระบาทเข้า
ว่าแต่ว่ามาทำไมกันหรอ
ไม่รู้อะไรซะแล้วพี่
พวกมึงน่ะเป็นอย่างนี้ไงเที่ยวที่แล้วผิดพลาดเทคนิคผิดพลาด
ยังไง
อ๋อสองขั้นน่ะเหรอ
เอาที่พี่เล่าให้หนูฟังว่ามันจะมารับสองขั้นเหรอ
อาโธ
โดนไปสองขั้น
แล้วงวดนี้มาทำไม
มาไหมจ๊ะ
เที่ยวนี้จะเอาให้หนักกว่าเที่ยวที่แล้วอีก
เอาหนักเก่า
อาโธ
ขี่ขั้นนี้ขี่ขั้นนี้
เที่ยวนี้เท่าไหร่เนาะ
เท่าไหร่
เอาสองแง่งเหมือนเดิม
ไม่เพิ่มแล้ว
นี่เลยเดี๋ยวคอยดูมีบ้างแงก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 ตรงนี้เลย
แงกแงกเนี่ยเหรอ
เฮ้ยหมายถึงบ้างนี่
เฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวดูเชิญเชิญ
คอยดูนะ นั่งให้หลบๆทางนะ
จับตา
นั่งหลบๆทางนะ
รู้เลยเหรอ
รู้
ไอ้อ้วนนี้
ใคร
โอ้ย
แหมมึงว่าตัวมึงเองว่าเขา
ท่านว่าใครเนี่ย
นี่รูปร่างหรือโอ่งมังกร
อันนี้พี่เพกกับทศกัณฐ์
มีข่าวดีมารายงานอีกสิท่า
มี
พระองค์ท่านนั่งลำบากเหลือเกินเมืองพระองค์ท่านเนี่ย
ทำไมอ่ะเอาดูเอาดูเอา
มันเป็นที่เมืองหรือเป็นที่กูวะ
ดูกันนะ
เป็นที่พี่หรือเปล่า
พี่
ต้องขยายสองสองสอง
สองแง่งเหรอ สองแง่งเหรอ
สองแง่ง
สาม
จับตาดู
เดชะได้ทรงโปรดอาจยาโทษมีผลเก้า
โอ้โห
ทู
อ้าว
ลเลย เอาเลย
ว่ายังไงสิงห์พัชชะ
ทูล กูไม่กล้าพูดแล้วกูโดนปากเบี้ยวเลยทีแรกอะ
รอบที่แล้ว
นั่งไม่สวยเลยอ่ะ
ผมเป็นคนทูล
เอางั้นเลยเหรอ
ท่านชุดเหลืองนั่งไม่สวยเลยอ่ะ
พี่ทูล
กูนั่งได้อย่างนี้แหละ
นั่งแบบราชบุตร
ขากูจะหักเลยเนี่ย ขณะนี้ก็ของฉันมีเรื่องมาทูลบอกนะพะยะค่ะ
มีอะไร
พระองค์ท่านตอนนี้องค์หญิงเรวดีถูกชาวตองอูจับไปแล้วพะยะค่ะ เห็นกระตาเลย
มึงเห็นกับตาเชียวเหรอวะ
สองคนสี่
ใช่เลย
แล้วทำไมมึงไม่ช่วย
ตาเลย
และแล้วก็ได้สามขั้น
มึงเห็นกับตาคณิษฐากูเรวดี
โดนอีกแล้ว
ถูกจับตัวไปยังผืนแผ่นดินตองอูประเทศ แล้วทำไมไม่มีน้ำยา ที่จะช่วยเหลือคณิษฐากูเอาไว้ เมื่อตองอูทำเช่นนี้ ก็เห็นทีว่า จะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ ทหาร
พะยะค่ะ
จัดทัพ กูจะเหยียบตองอู
พะยะค่ะ
ช้าก่อนเพคะ พระองค์ท่าน พระองค์ เพิ่งจะสัญญากับหม่อมฉันจันจีราเมื่อสักครู่ ว่าจะไม่ทำศึกทำสงคราม หม่อมฉันรู้เพคะ ว่าพระองค์ร้อนพระทัย พระคณิษฐาหายไปทั้งคน
แล้วจะให้พี่ทำยังไง
พระองค์ท่าน หม่อมฉันคิดว่า ส่งสู่พระราชสารตา ไปไต่ถามความจริง กับกษัตริย์ตองอูก่อนดีไหมเพคะ ถ้าเขาทำเช่นนั้นจริงๆให้เขาส่ง พระคณิษฐาเรวดีกลับคืน
ขอบใจมากนะจันจิลา พี่อาจจะวู่วามไปหน่อย การนี้ ยังใส่ความผืนแผ่นดินตองอู่ไม่ได้ กูจะส่งสารสู่ผืนแผ่นดินตองอู่ประเทศ ธรรมาสแม้นว่า คณิษฐาของกูเรวดี อยู่ยังผืนแผ่นดินนั้นจริง ก็ขอให้ส่งตัวกลับมา ภายใน3 วัน 7 วัน ถ้าเกินไปกว่านั้น แผ่นดินมันนเร จะเหยียบย่ำเข้าสู่พื้นแผ่นดินตองงูประเทศ
ไอ้สองแง่งที่ว่าข่าหรือขิงจ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
มันเยาะเย้ยเราพี่
เอากูลุกด้วย
ทำนี้ทำให้ถูกนะพี่
เจ้าคนเดียวนั่นแหละเร็วดีดีนะพี่ยังมีช่องทางให้แผนการดำเนินต่อไปอ่ะ
กดฉันชอบเลยพี่
ไม่เป็นไร ก็ดีแล้วมันเข้าทางเราก็ดีแล้ว ตอนนี้สองเมืองกำลังคุกรุ่นเต็มที่อีกไม่นานถ้าตองอูแตกก็ต้องเป็นของน้องถ้ามันนเลแตกก็ต้องเป็นของน้อง
จริงเหรอพี่
ตามไปดู